ในทุกความสำเร็จอันงดงาม มักมีผู้อยู่เบื้องหลังเสมอ เฉกเช่นความสำเร็จของการจัดการศึกษาในพื้นที่สพป.แม่ฮ่องสอนเขตสอง ที่ได้รับการสนับสนุน ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ความรู้ความสามารถ จากทั้งสามท่านเสมอมา บัดนี้ ทั้งสามท่านครบวาระเกษียณอายุราชการ ขอให้ท่านวางใจ พวกเรารุ่นหลัง ขอปวารณาตน สานต่อเจตนารมณ์และปณิธาน การปฏิบัติงานด้านการจัดการศึกษาต่อไป แด่ความทรงจำจากวันที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
จะเอ่ยคำจำจากก็ยากนัก เพราะความรักผูกพันนั้นแน่นหนา ใจมิอยากแต่จำจากด้วยเวลา เอ่ยคำลาจิตอาลัยใจอาวรณ์ ใต้ชายคาเดียวกันจึงพันผูก ความรักปลูกแน่นหนักสุดจักถอน มิใช่ญาติก็เหมือนญาติร่วมอุทร ยามจากจรจึงมิจากไปจากใจ เพราะเราอยู่บ้านนี้มีความรัก เป็นที่พักโอบเกื้อเอื้ออาศัย ให้ชีวิตมีค่าก้าวหน้าไกล ถึงหลักชัยแห่งอาชีพตามครรลอง ณวันนี้ท่านอำลาพ้นหน้าที่ ณวันนี้พ้นภาระสิ้นทั้งผอง บนบ่าหนักพักกายงานก่ายกอง เหล่าน้องๆขอสืบต่ออุดมการณ์ เป็นภาระเป็นหน้าที่คนรุ่นหลัง มิหยุดยั้งพันธกิจต้องสืบสาน คือเพาะบ่มคนดีมีการงาน กระทำการประโยชน์แท้แก่ชุมชน ระยะทางย่อมพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลาย่อมพิสูจน์ที่ปลายผล ทำงานหนักมาครึ่งหนึ่งชีวิตตน บรรลุพ้นภาระนั้นในวันนี้ จึงประกาศความแกร่งของผู้สร้าง ทั้งสามท่านทำงานอย่างสมศักดิ์ศรี เปรียบดังเรือชนะคลื่นผืนวารี เหล่าน้องๆน้อมสดุดีพี่ทุกคน